สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้จะมานำเสนอสมุนไพรพื้นบ้าน น่ารู้ ตอนใบหูเสือ สมุนไพรใช้สู้โควิด ใครอยากรู้ก็ตามมาเลยนะครับ และก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ก่อนนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปดีๆที่จะมีนำเสนอต่อไปครับ ใบหูเสือมีสารออกฤทธิ์โดดเด่นที่ระบบทางเดินหายใจ ใช้เป็นยาแก้หวัด บรรเทาอาการไอ ไอเรื้อรัง ไอเจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ แก้หอบหืด ทำให้หายใจโล่งขึ้น ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่วิธีการใช้ ให้ใช้ใบสดประมาณ สี่ห้า ใบ นำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปต้มกับน้ำหนึ่งลิตร กินครั้งละครึ่งแก้ว วันละสามเวลา ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ อาจจะใส่น้ำผึ้งและเกลือเล็กน้อยเพื่อความอร่อยขึ้นก็ได้นะครับหากใครไม่กล้ากินตามแบบที่คนโบราณพากินนะครับ ก็ให้กินเป็นผักแกล้มลาบ หรือทำเป็นแกงจืดหมูสับ ตามตำรับอาหารพื้นบ้านของเรากินไปก่อนก็ได้นะครับ รออะไรอยู่นะครับ ลองดูเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ หากชอบคลิปแบบนี้ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ แล้วเราจะนำสาระดีๆมานำเสนอท่านอีกเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ